เงินไก่เจ้าเป็นเขาคืองัวป้าถามดีก็ได้ถามให้ก็ไล่ส้นปลาดุกปิ้งเต็มไฟบ่อยากพากันดาดันดินอยากกินข้าวบายเกลือ ครับสวัสดีครับบรรดารักแฟนๆทุกท่านมากันอีกแล้วครับ EP ที่ 82 HONDA HRV 1.8 E Limited ปี 2017 โฉมปี 14 ถึงปัจจุบันเกียร์ออโต้รถบ้านมือเดียวสีเทาดำเลขไมล์ 190,000 กว่ากิโลเมตร book service ครบเสนอขายในราคา 658,000 บาท 658,000 บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ฟรีดาวน์ผ่อน 12,370 บาท คูณ 72 งวด หรือเลือกผ่อน 11,360 บาท คูณ 84 งวด ภายในเบาะหนังสีดำ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction cruise control พร้อมเกียร์ paddle shift ที่คอพวงมาลัย ล้อแม็กสวยขนาด 17 นิ้ว พร้อมจอทัชสกรีนขนาด 7 นิ้ว วิทยุ CD MP3 USB DVD AUX กล้องมองหลังพร้อมเครื่องเสียงเดอนั่งเดอเดอเดอนั่งเดอตึบตึบไปเลย ระบบแอร์แบ็กและเบรก ABS ปุ่ม Push Start Smart Entry มาพร้อมระบบแอร์ออโต้หน้าจอดิจิตอลระบบเบรกมือไฟฟ้า กระจกข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้า ติดต่อเซลล์หน่อยขายรถมือสองโทร 0905190676 0905190676 ดีเจสุริยันไฟแนนซ์ทำสัญญาถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้ากันเลย ลูกค้าต่างจังหวัดก็ออกรถได้ ไฟแนนซ์ครอบคลุมทั่วประเทศ YouTube ช่องเซลล์หน่อยขายรถมือสอง ลงคลิปทุกวัน ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย คลิปใหม่มาจะได้ไม่พลาด ดูรถได้ที่กาญจนาภิเษกกทม รับประกันคุณภาพท่านจะไม่ผิดหวัง